อ้าว เริ่มเลยเหรอ สวัสดีค่ะพบกับรายการ We Are Women ค่ะ วันนี้นะคะเราจะ
Superwoman
อะไรนะ
We are superwoman.
We are Super Women ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญคือน้องมิมี่ค่ะ เราจะพาน้อง อุ้ยเท้าสวยด้วยนะเราจะพาน้อง อุ้ยชื้นด้วยโอ้ยค่ะ เราจะพาน้องเขานะคะ ไปแปรงขนอาบน้ำไปเลยค่ะ
ที่ร้านบิวอแบร์กันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราภาพนี้ต่อเนื่องนะคะ ไม่ต้อง stop ค่ะ เราเราไปดูกันเลยค่ะอุ้ยทางขึ้นทางนู้นค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ
นี่นะคะ เราจะพาน้องมิมมี่ไปอาบน้ำแปรงขนที่ร้านบิวอแบร์กันนะคะ เท้าสวยเนาะชื้นด้วย เหมือนจะเปียก
ใช่
นี่นะคะ เราจะมาขึ้นบันไดเลื่อนกันค่ะ มาเร็วมาเร็ว ทาชาทาชามาใครทาชา
มาเร็วไทย
ท่านแขกรับเชิญนะคะ คุณทาชาค่ะ ขอเชิญคุณ